ไปค่ะ ไปออกกำลังกายกัน มาเมืองกันว่าไปออกกำลังกายไกลเอาหยังไปแน่นะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นเคสโทรศัพท์เนาะค่ะ ก็สิมีบัตร เอ ที เอ็ม จ้ะ เพื่อได้เข้าบูติก แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง แมสมูนบีน เพื่อได้แวะบูติกจ้ะ โอเค เอ้า เราไปกันเลยจ้า ประมาณนี้ค่ะ ไปเดินออกกำลังกาย หมวกบ่มี บ่มีหมวกบ่ต้องใส่จ้ะ ไปค่ะ ตรงนี้สิเป็นโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนผู้ใหญ่ ต้นเนี่ยดอกหอมหอมจ้ะ หอม เดินทะลุออกมาก็สิเป็นมอเตอร์เวย์จ้ะ วันนี้เราสิเดินไปสนามบินจ้ะ นั่งเครื่องบินกลับเมืองไทยเก๋ๆ มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ สิบสี่สิบห้าองศาได้แหละ อากาศดี บ้านแถวนี้ก็มีแต่หลังสวยๆ ถ้าเราขับตรงไปทางพู้น มันก็สิทางเป็นทางเข้าเมืองจ้ะ รถมอไซค์คืองามแท้ ตรงนี้เป็น อ่า ที่จอดจักรยานจ้ะ ถึงแล้วตรงที่ไกลเคยออกมาออกเคยมาออกกำลังกายตรงเนี้ย แต่มื้อนี้เราสิบ่ออกจ้ะ เราสิย่างผ่านไปเลย ที่ดอกสวยๆนี่ต้นแอปเปิลจ้ะไก่มักมาเก็บ เวลานั้นเวลามันหน่วยหน่วยแล้วไก่ก็สิมาเก็บ แซ่บๆจ้ะแอปเปิลต้นนี้ รถไฟก็ขับฮอดสนามบินจ้ะป้ายสุดท้ายคือสนามบิน เริ่มต้นอยู่ในเมืองจ้ะ อันนี้มารถไฟมาจากสนามบินจ้ะ เฮาก็ใกล้ย่างใกล้สิฮอดสนามบินแล้ว ซุมื้อนี้สะดวกสบายจ้ะบ่ต้องนั่งแท็กซี่ แพง แต่กี้บ่ทันได้มีรถไฟก็นั่งแท็กซี่หรือบ่ก็ ขับรถส่วนตัวมาก็มาจอด จอดไว้อยู่สนามบินจ้ะ นั่งรถไฟมาสามสิบแปดโคนสามสิบเก้าโคนจ้ะ จากในเมือง จึกๆบ่ต้องนั่งแท็กซี่ให้มันยากจ้ะ ถึงแล้วจ้า สนามบิน ถึงแล้วจ้า เดินมาฮอดสนามบิน ข้อความเขา เอ่อจาก ข้อมูลน่ะว่า เธอ reise แล้วเธอกลับมาเธอต้องเอ่อทา Corona-Test นะว่า บ่ได้เดินทางค่ะ อีฉันมาเยี่ยมมาชมธุรกิจ ซื่อๆ <laughs> ดอกไม้สวยๆจ้ะ อันนั้นโรงแรมจ้ะ น่ะอันโรงแรม ก็บ่แน่ใจว่าเอ่อเพิ่นคนที่เพิ่น reise มาจากเดินทางมาจากต่างประเทศเพิ่นต้องมากักตัวอยู่โรงแรมนี้บ่หรือกักตัวอยู่โรงแรมใดไกก็บ่จักคือกันค่ะ อันนี้บ่รู้เลย ตอนนั้นเป็นโรงแรมจ้ะ พี่ลำไยอยู่บ่น้อนี่เนาะ เขาไปกินกาแฟจักหน่อยก่อนนะ ประมาณสองสามปีก่อนนี่ได้จ้ะไก่เคยทำงานอยู่อยู่สนามบินคือกัน เอ่อ ทำทำบ่ได้ทำตลอดนะจ้ะทำแต่เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์เฮ็ดงานโรงพยาบาลทำงานโรงพยาบาลเสาร์อาทิตย์มาทำงานอยู่สนามบิน ทำไปทำมา ก็ได้เงินหลายอยู่จ้ะ แต่ว่า พอสิ้นปีภาษีเพิ่นเก็บ มันต้องจ่ายภาษีเพิ่มอะค่ะเพราะว่าเราเราเฮ็ดงานหลายเราทำงานหลาย ไก่ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ไหวแล้ว ก็เลยลาออกจากสนามบินจ้ะ ที่เลือกที่เลือกลาออกจากสนามบินเพราะว่า สนามบิน เราบ่ได้เป็นแบบว่า บ่ได้เป็นคนบ่ได้เป็น on-site ของสนามบินนะจ๊ะ มันเป็นคนของบริษัทที่เขาประมูล ที่เขาประมูลแล้วเขาประมูลงานได้ในสนามบิน สัญญาประมูลประมาณ อันนี้ไก่ก็บ่แน่ใจคือกันประมาณห้าปีหรือเปล่า เขาก็เจ้าก็สิประมูลใหม่นะจ๊ะ ถ้าบริษัทที่เราทำงาน ประมูลบ่ได้เราก็บ่ได้ทำจ้ะ ก็คือเราก็ บ่ได้ทำตรงนี้อีกเลยถ้าเขาประมูลได้เราก็ได้ทำ ไก่ก็เลยเลือกที่จะเอางานอยู่โรงพยาบาลจ้ะ เพราะว่างานโรงพยาบาลเราเป็นคนของ ของโรงพยาบาลเลย มันบ่ได้ประมูลงานบ่ได้อิหยังก็คือเราทำจน เราขี้คร้านทำพู้นล่ะจ้ะ ใหญ่จ้ะสนามบินใหญ่ กว้าง ทำงานอยู่สนามบินนี่ม่วนจ้ะ หมู่ก็หลาย ผู้บ่าวก็หลาย <laughs> ผู้บ่าวเดินทางหลาย แต่ช่วงนี้น่าจะเงียบจ้ะ เพราะว่าเดินทางจากต่าง เอ่อ อุดลั่นบ่ค่อยบ่ค่อยมีจ้ะ มีก็มีน้อย ส่วนมากจะมีแต่อินลานจ้ะ อินลานก็คือภายในประเทศจ้ะ ภายนอกประเทศบ่ค่อยมี นี่จ้ะ บาเกน จากบ้านไกลเดินมาฮอดสนามบินประมาณสิบกว่านาทีจ้ะบ่ไกลดอกย่างเล่นๆมา เดินเล่นๆมา เดินมาเรื่อยๆเงียบเหงามากเลยจ้ะ ถ้าบ่ติด เอ่อ โคโรนานี่ โอ้ย ช่วงนี้คนเดินทางหลายจ้ะ ให้ก็พากันไปไปไปบุญผะเหวดพู้นแหล้ว หลายคัก ฝั่งนี้ก็สิเป็นโรงแรมคือกันจ้ะ โรงแรมหลาย แถวนี้ เฮาสิบ่แวะเนาะค่ะบ่แวะบ่แวะเข้าไปดอกจ้ะเฮาสิย่างผ่านไปเลย ย่างอ้อมอ้อมกลับบ้านเลยจ้ะ ตรงนี้เพิ่นก็เป็นแบบสถานที่ตรวจโควิด บ่แน่ใจว่าของไผนะจ๊ะ ต้องจ่ายเงินบ่ น่าจะเป็นของเอกชนล่ะมั้ง ก็เนี่ยก็เป็นอีกโรงโรงแรมหนึ่งจ้ะ ที่เดินทางมาแล้วต้องมากักตัวอยู่หม้องนี้จ้ะ แต่เราเลือกโรงแรมได้ กักตัวอยู่นี่สามารถออกไปเดินเล่นข้างนอกได้จ้ะ น่าจะใช่ ออกมาเดินเล่นได้เพราะ โรงแรมใหญ่มาก สแกนดิก ผู้ใดมาแล้วเอารถมามาจอดไว้โรงแรม เขาบอกว่าถ้าขับรถเข้าไปข้างในข้างใน parkering น่าจะเป็นข้างล่าง ข้างล่าง parkering ของ hotel ของโรงแรมเอ่อเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าโครนต่อคืนหนึ่งจ้ะ